สวัสดีครับ วันนี้พาทีมงานมาติดตั้งกระจกครับ ทีมงาน ช่างไม่ได้ว่าครับ ผมว่าครับ ทีมงานมาติดตั้งกระจกครับ ดูแต่ละคนครับ โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับ อันนี้ท่านอาวุโสครับ ท่านอาวุโส สั่งอย่างเดียวครับ นี่ครับกระจกครับ ทีมงานหกคน เจ็ดคนนะ กระจกแผ่นใหญ่ครับวันนี้ครับ สูง 3 เมตร สูง 3 เมตรกว่าครับ นี่ครับกระจกครับ สูง ติดต่อได้นะครับ ติดต่องานครับ กระจกครับ หลังคา วันนี้ผมมาใส่กระจกเทมเปอร์ นี่ครับ ใช้คนถึงเจ็ดคนครับวันนี้ นี่ อันนี้พี่บอยครับ พี่บอย
บอยลอยลำ ใช่ครับ
พี่บอยไม่อู้ครับ แต่งานอู้สู้ตายครับ
ไปจับขายเลย
เฮ้ย เฮ้ย นี่ครับ นี่จอมคีโมครับ จอมคีโมครับ เป็นไงครับ นักบุกสวนวันนี้ ท่านจะได้เงินไหมครับ
เนี่ยยังไม่เห็นมาเลย
ท่านจะกินแกลบไหมครับ
เดี๋ยวเอามา เดี๋ยวเอามา พวกกับซ่อนมาครอบ
คลิปนี้ก็มีงานครับ ถ่ายทำติดตั้งกระจกครับ บานเปลือย สูง 3 เมตรครับ
3 เมตร 50
3 เมตร 3 เมตร 50 อ๋อ 3 เมตร 50 ครับ
หวาน
นี่ 3 เมตร 50 สองชั้นนะครับ ข้างบนด้วย กระจก 10 มิลครับ เทมเปอร์
ว่าให้คลิปเอาเพิ่มเลย
กำลังติดตั้งฟิตติ้งใส่กระจกกัน อันนี้ทีมงานมาจากร้านสงวนครับ หนึ่งคนครับ ทีมงานมาจากร้านสงวน อันนี้ช่างทีมงานประการครับ ช่างทาสีครับ ช่างทาสี
เกี่ยวอะไรครับเนี่ย
มาทำกระจกครับ
อะไรครับเนี่ย
ทำได้ครับ ช่างผมทำได้ทุกอย่าง โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไร
เปิดคลิปสามที
ก็ขอบคุณมากครับ พี่ๆน้องๆเพื่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ ถ่ายกูเนี่ย สิหวัดดีเขา มันกลับบ่ได้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่ชมคลิปครับ ครับผม โชคดี มีสุข ร่ำรวยเงินทอง ไหลมาเทมานะครับ สวัสดีครับ
ปั่นตรงเดี๋ยวมา